ใส่ซอสแล้วคลุกกับชิ้นหมูให้ทั่วผัดจนน้ำซอสข้นค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าทัย japan ค่ะ วันนี้จะมาทำสเต็กหมูเมนูอาหารแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและหาวัตถุดิบได้ไม่ยากค่ะ เพราะว่าที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันค่ะ ก่อนไปดูวัตถุดิบฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ มีหมูสันนอกติดมันหั่นหนาขนาดหนึ่งเซนสองชิ้นสามร้อยกรัมค่ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายสามส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ไวน์แดงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอาไว้หมักหมูค่ะ เนยชนิดเค็มสิบกรัมค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือป่นค่ะ ก่อนหมักหมูเราก็เอากรรไกรขลิบด้านข้างตรงที่เป็นมันค่ะ เพื่อไม่ให้หมูห่อเวลาทอดค่ะ จากนั้นเราก็โรยเกลือทั้งสองด้านค่ะ แต่ว่าอย่าโรยมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้หมูเค็มได้ค่ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ แล้วขยำให้ทั่วค่ะ แล้วเอาหมักในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อจะทำให้หมูนุ่มนะคะ ก่อนจะเอาหมูมาทอดเราก็เตรียมน้ำซอสไว้ก่อนเลยค่ะ เตรียมถ้วยสำหรับทำน้ำซอสมาใบหนึ่งแล้วเทน้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ไวน์แดงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ พอหมักหมูครบ สามสิบ นาทีก็เอาหมูมาทอดเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนไฟกลางนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ในหมูก็มีน้ำมันที่เราหมักเอาไว้แล้ว ก็เลยไม่ต้องใช้น้ำมันอีกค่ะ หมูค่อนข้างจะสุกยากหน่อย แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ สักสองนาทีค่ะ จากนั้นพลิกหมูอีกด้านหนึ่งแล้วก็ปิดฝาต่อค่ะ จนกว่าจะหมูจะสุกนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสเต็กหมูบ้านๆของญี่ปุ่น ป้าไทยได้สูตรมาจากแม่ของสามีค่ะ รสชาติก็จะออกหวานเค็มแล้วก็มีรสของซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ ก็อร่อยดีค่ะ พอทอดหมูสุกแล้วเราก็เอากระดาษสำหรับทำครัวมาเช็ดซับน้ำมันออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้พริกไทยป่นก็ได้นะคะ แล้วทอดต่ออีกนิดหน่อยให้พอพริกไทยหอมค่ะ พริกไทยนี่ต้องโรยทั้งสองด้านนะคะ ทอดต่อจนพริกไทยหอมแล้วใส่ซอสที่เตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ หมูกับซอสผัดคลุกให้เข้ากันค่ะ ผัดจนน้ำซอสข้นเหนียวค่ะ จากนั้นใส่เนยลงไปผัดกับน้ำซอสให้เนยละลายค่ะ แล้วเอาหมูคลุกกับน้ำซอสให้ทั่วทั้งชิ้นอีกทีค่ะ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ สูตรนี้หมูจะนุ่มไม่แข็งค่ะ เพราะว่าเราหมักหมูกับน้ำมันมะกอกค่ะ แต่ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ตักน้ำซอสที่ก้นกระทะราดลงไปบนหมูอีกทีค่ะ ป้าไทยขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ดูคลิปของป้าไทยจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ